10 บาทเด้
เอาร้อยละบาทเนาะ
โอเคเอามาแม่ เอามาพัน
เปิดยอด
เปิดสีแดงยาว
เปิดยอด
เลย
พันหนึ่ง
ใครอยู่
กล่อง
มันมีลูกสีใครอยู่ มีลูกสีอยู่นะ
บ่ไอ้กล่องก็ไหนกล่องว่าคิดแจ้ง
ว่า
ร้อยละบาทเอา เงินซิงในล่ะว่าหยอกซื้อแมวเอาไหม
เลยเอาแล้วระเบิดแล้วเอา
นี่มานี่มานี่ มารับรางวัล
เจ้า หอยปลา
เอาเงินยามกูบอกเสียป่านนี้มึงเลย เดี๋ยวมันกินไหน
เถียงกันเนี่ยเถียงกัน
ไปสามเขาขอลองแค่นั้นไหมล่ะ
โอ้ย
ก็ลงกับแค่ไปตัว
คนละมุมเด้อ ก็วางกล้อง
โอ้ยบอกเลยใช่ป่ะ
เออ ถ้าจะหมูแล้วรอบเหรอ
มันลงไปเครื่องหน่วย
อะไร
เด้งบ้านเองวะ เดี๋ยวสอง
ไม่ออก
ว่าแทงที่ไปแทงผู้โลไปกับถือเรื่องมันเนาะ
เปิดแล้วเป็นกลาง
เปิดเสียบ
เจ็บตั้งแต่ ยาก
จะเป็นกล่อง
ผ่านได้ลงนะ
เป็นกล่องนี่ผู้ยาเราดูเนาะ เดี๋ยวมันไอ้เงินที่ออกมันอีกแก้ค่าตัวหรอกแต่คนโอ้รู้ก็รู้เนี่ยรู้กัน
เนี่ยครับ เอาไม่ได้
โอ้คิดว่า
ยิดยิด ถือมา
โดนลูกก่อนจะโดนนะ
เดี๋ยว
มันมีเงินอยู่2,000นี่มันให้
เดี๋ยวออกไว้อยู่แดง
แต่ว่า
หาคนยืม
เอาไว้แดงเด้อ
บอเอาเลย
เออบืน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 
เบอร์มานี่ละ
เอาไว้ให้ตาเล่น อีกแค่กับตาเล่นบืนเนี่ย
พอจะเดินหนักได้รู้พอจะเดินแต่กับไล่เร็วให้
สอนบอลลูกเลยเว้ย
มันยืม200เลย30 บาท
พูดหรอ เดี๋ยวกูแจ้งขนาดกูยืมมึงหน่อยนึงกูได้เงิน แทงมึงไหวเศร้าเลย
รุ่นไหน
เออ
นี่ต้องเอาแบบนี้
เมื่อโมเมนโมเมนเงินรายเดือนเงินรายวันเนี่ย
รายวันเนาะรายแป๊บเดียวเองเนาะ
ตอนนั้นแป๊บเดียวเนาะมึงเอาขนาดยังอ่ะ เอาซาบาทดิกูจะร้อยนึงกูให้ซาบาท
บอเอา50 บาท
เอา50 บาทเออมือซาบาท
เอา50 บาทพ่อ เจ้าบ่ได้เจ้าก็ต้องจ่าย50 บาท
เอาไว้มาเว้ย
อ่ะเดี๋ยวไว้หน่อย
โอ้ขนาดลงไปเลยกู
เลือกเลยเอา
มันใจเลยนะ
ให้เดี๋ยวข่อยจับลูกออก
ใบเดียวเนี่ยใบเดียวจอย
โอ้ โอ้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตำไหลมากินเดียวก็
เอากัน
โอ
โอ้หนูลงเหรอ
้
เอาคนมาลงเลยเลย ลงเหรอ เอาแต่งตัวลงเลยเหรอ
ที่บาทก็
โทรศัพท์พูดมันไปทิ้งอยู่พูด
ไหนก่อนเลย
ไม่ไหน
อยู่ ของกินข้าวมันไปเอา
ที่บาท
กันเฮ้ยอย่า
มันไปเอาอยู่
อะไรวะกันอย่างนี้
โอ้ยปากงูอีกโจ้เอ้ย
ตาย
มันทิ้งไปเลย
ตายอีกอ่ะ
ตาย
มา
ตีไอ้ท้องเสร็จ
คืนนี้มันแอลแม่ถือ
เออ เนี่ย
ตีปากขึ้นมามึงก็ต้องแสดงมาเลย
บ่
นะจะยืดก่อน
แม่บ่ได้ถือเนาะแม่ว่า
เว้ย
เอ้า
เฮ้ย
โอ้ยยังวะ
เอ๊ะดำมึงอีกซะ
เปล่าเลยอ่ะ
พามันไปเอาละนี่พามัน
ได้ครับ
โอ
ไป
ไปเรื่
ทำไ
้
องเลย
ปเอาอันนี้หา
อะไรวะ
แท่งปล่อยแท่งปล่อยพอ
ปูทะเลนั่
ไอ้กินดำนั่นนะ
ไปหาปู
เออ
โอ้ยมันจะกินแล้วล่ะ
ทะเล ฮะ
มันรออยู่แล้ว
เออคนเก็บไปหาอยู่โทรไปอยู่
ชั่วพอ
โทรไปแล้วโทรไปหมู่คืน
โอ้ไปงานกูเศร้าด้วย
แต่มีสองเม็ดเหมือนกันเอามาต่ออีกสองเม็ดนี่นะ
กำลังมาหูโตตอนกลางคืนนะไปตกเบ็ดมัดมือว่าน
หักคอเลยกู
ตกเบ็ดจนว่ามาหอดเงื่อน
ดำเด้อ
ผล
พอตอนไปมันว่ายายผมชาร์จแบตไว้อยู่
อะไรดำเนาะ
เขาบอกว่า
บ้านอยู่บ้านแม่ยายโทรศัพท์
หักคอแมงเลยพี่
เออชาร์จไปหันมาเสียเดี๋ยวผมที่ไหนได้
ทำดีด้วย เอากูซื้อ
พอกลับมาจากคุณ
คือ
โอ
ทำแล้วหาโมง
้
ไปได้แล้วกูน่ะ
กลับมาหาโทรศัพท์ก็เห็นหนามือตามพุ่นเรือ
แต่ลงไว้เรา
รู้เดียวแล้ว
มันเลยก็โทรไปเอาโทรศัพท์ป๋ามัน
กันไปกันไปเอาอยู่เอาอยู่
โอ้ว่ะ
โทรไป
ข้างล่างพี่
พุ่น
ชูสิ
กัน
ชูแล้วชูเนี่ย
ถูกไปพร้อมกันได้ป่ะ
มีเลิกคาเฟ่
พามันไปเอาอยู่
สองเมตรตามไปเลย
ฮะ
เฮ้ยเออเยอะแยะเยอะ
มึงต่างกันดิล่ะ
โอ้
เงาก็ได้แทงค่อยๆหย่อนโอ้ยดำน่ะ
เดี๋ยวดำเลย
ตั้งใจนะ
โทรแล้ว
เออ ดำได้แล้วล่ะดำ
ได้
บ่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
โอ้
โหโผล่มามึงอยู่จังวะ
ปล่อยแล้วไป
เดี๋ยว
ไหนล่ะซื้อเราบอกแคบหนึ่งเอาเราบอก
ขอเซลฟี่หน่อย สิเลย
เอาคนละ 5 บาทสนุกเด้อ
สองเมตร
เนี่ยแต่ของมันแล้ว
เอาน้ำคนละ10 บาทเอาให้ป้าน้ำขวดนึง
น้ำหนักเด้อตรงนี้น้ำหนักเด้อ
แทงตัวแทงตัว
แม่น้ำขวดนึง
น้ำหนักเด้อ
น้ำคนละ10 บาท
เอาลุง
เย็นๆนะลูกนะเอา
เออ
ปล่อยแมงให้ลุง
เย็น
ลุงเอานี้เลย อะไรวะ
ได้ตังค์ไว้
นี่ถูกแค่เดียว
อย่างเจ้าลูกนี้เอาไปนู่นเลยลำบากการล้างอยู่
เวลาได้ยังกินข้าวลูก
แม่กินน้ำอยู่
ฮะ
เออแต่แม่เปิดแม่ก็ว่า
เอา
ปากดับปากดับ
ซื้อจำ5 บาทแล้วซื้อไปใครจะซื้ออ่ะ5 บาท มันก็ไม่หมดหรอก
มันสูงมันเชื่อดิ
เสร็จกาเสร็จปอ
เอาไปเอาอยู่มันนี่มันจะพาไปเอาหุ่นพาไปกินข้าวของไป
กาโบกาโบ
หาป้า
กินไปหาดำแล้วตาบวช
อันนี้แบงค์อะไรคะ
ไป
ไม่ออกไป
นี่เลย
เดี๋ยว ร้อยตั้งร้อย
แบงค์ร้อยนะคะ
โอ้ย
พอบางกล้องพอ
แต่ยังกินข้าวลูก
เฮ้ยขาวแย่ว
ด้วย
ยาเลือดเอา ไม่อยากเอาอ่ะ
ปลาได้ยังกินข้าว
มาเร็ว
เอออีเบ๊เป็นยังไงในอีเบ๊ อ่ะ
เอาได้แค่ระดับ
ตังแรกค่ะ
อะไรวะ
มากูสิบาท
ไหนเปล่า
ใครแรก 100คะ
เลย
ผมครับ
เอาหนีแม่ดำอ่ะ
แม่เกือบผม
เดี๋ยวออกไป
ว่าอีเบ๋เดี๋ยวไปเบิ่งอีเบ๋อีบ่
เกือบผมลงว่ะ
เย้
สี่แล้วบ่
พอสี่แล้ว
ขอ10 บาท
ไปยัง
โอ
ฮะ
เออระเบิดแล้ว
้
มาแล้ว
บอกมา10 บาท
เดี๋ยวอยู่
เอา
บอ
ไปเบิ่งยัง
พอ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวอยู่กล่องยาบ่
เอามา10 บาทเอามา10 บาท
ให้หรอก เออ
กูบอกแล้วเขาเอาแล้ว
เอา
เอา
ใครล่ะ
เอา
เอาไปแต่ไม่ให้
ว่าไปได้ก่อน
มา
หรอก
ไปซื้อเสื้อผ้ามาอยู่ว่า
เลยมาเลย มาเลยแสดง
มัดหลายนะมัดมือกัน
จอยนะ
ซื้อชุดนักเรียน
ลงมา โอ้
เฮ้ยโอ้
โอ้
โอ้ยควร
ยมาดูมาดู
ซื้อชุดนักเรียนหมู่บ้านกับมัด
มาดูไอ้กองไอ้เหล่าไอ้ดี
3,000ยังบ่ทันพ่อเครื่องเขียน
เย็น
เรื่องเครื่องเขียน
เย็น
ซิ่งเลย
เออแม่เพิ่นโอนมาให้ที่ 3,000
ต้องใจร้าย
ไอ้กองเจ้าใจไหนก็เลย
ไม่ลงไปเลย
แม่เพิ่นโอนมาให้แม่ที่3,000ซื้อมัดพอดีเลย 3,000แม่เพิ่นโอนมา
ลุกอีกแล้ว ลุก โอ้โห
ไม่ได้ได้ไม่ได้เก่งไม่ได้พี่โมเทสเอาจะต้องไปก็ได้ได้ผ่านอ่ะ
3,000 แต่ไปชุดนักเรียนหมู่บ้านคนละสองชุดเองไม่กวด
ได้ป่าวะ
ผมไม่เจ้าซื้อเลย
โอ้ยมันยากเนี่ย
คนละสองชุดฮะ
ไม่ได้นี่เด้อ เดี๋ยวมันทุนมาเด้อ
เรียนปตอก็ถึงเรียนอยู่ปตอของดาน
ลงว่ะ ลง
ลุก
โอ้
เป้ก็เรียนอยู่ที่กับอีกฐินนั่นล่ะ
ย แรงนี่แก่งานเดี๋ยวนี่
ฮะ
นี่เปิดเอาไว้ดีนะ
ก็นี่เรื่องโรงเรียนนี่ล่ะ
แม่
ของโรงเรียนรัฐบาลมันบ่มีอยู่นี่มันมีแต่วัดมงคล
ลุก เนี่ย
วัดมงคลมันอยู่ใกล้
สาวคุณเป็นบอกว่าแดง
ค่อยๆใจเย็นๆ
ต้นใกล้เหรอมันอยู่ใกล้ฮะ
แม่
วัดไปที่ไหน
เออเออ
แห้งอ่ะแห้ง
อย่า
เอาไว้ในรถ
ไม่อันนี้เอาไป
เออกินกับป้าของแม่เหรอ
ลูกเมียเจ็บ เจ็บ
เอาแต่เก่งสิ
อ้าวของแม่ เออเออเออกินกับป้าก็ได้
ต่อไปครับ
เดี๋ยว
แม่บอก
อะไรโอ้ย
ไม่ลงด้วย
แต่
ไอ้กล่องช่วย
ลงด้วย
ชั่วดีคุณ
พี่กล้วยโทรมานี่
เห็นบ่
เห็นอยู่แต่ว่า
คุยกับพี่กล้วยป่ะ
แค่แบบปากเสียบ
คุยคุยคุย
เอาคุยดีรีบคุยเร็วๆ
ชั่ว แดงเปรี้ยวไปชั่ว
ไหนพี่กล้วย
เดี๋ยวตังค์พี่กล้วยหมด
กล้วย
ของที่บ้านเนี่ยอ่านว่าตอนนั้นถึงที่นี่
ว่าถือจ้อยอีก
มาครับ
นี่ยัง
ว่าไอ้กล้วยคุยกับพ่อไม่คุยกันเนาะ
อ๋อ
ก็ใช่สองคนแบบนั้นก็ตายไป เอาดูของมันนี่
โอ้โอ้โอ้ยลุกอ่ะ
อ๋ออันนี้ลงโทรศัพท์ไว้ร้านค้าลืม
โอ้
ถ้าแรงดีกว่า
ถามหา หลงไว้ของกินข้าวคุณ
เออ
รออยู่
กล้วย
ฮะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ
ลุก เดี๋ยวลุกเลยล่ะ
กระโดดข้ามหัว
มาได้ไง
ปันผูกแมน ไปถึงรอดเลย
โอ้ยมาหนีกันแล้วนี่นะปึ้งปึ้งปึ้งเอาสามสิ่งเนี่ย
รถถึง เห็นป่ะ
มันก็ปึกแต่เอานี่
สองกิ้ง
สามสามมาสองไม่ได้หรอก
อะไรวะ
โอเคไปคนละ ก็ต้องปอก
แต่ว่าอยู่ที่นั่นก็
ฮะ
จริงๆง่ายๆท่าดำ
เอาเงินบ่เอาบ่เอาเงินบ่
ตามไปตามเรา
เออ
เอามา เดี๋ยวมา
เราขันไอ้กล้วยนี่
เราก็ระบาดเนี่ย
เงินบ่ขันย่ายนะ
ทำไป
บ่เคยให้แกแตะเลยขันย่ายขันไอ้กล้วยนี่ แตะบัตรให้ไอ้เหมอ
เอามาที่นี่ อ๋อ1,000หมุยใจ3 บาทนี่เออตั้งไหนร้อยละบาทกับ3 บาทแล้วเจ๊เนาะ
นี่พอเหรอ
มาต่อละ
ทิ้งไว้
โอ้ยกูไม่ยังมัดเนาะ
ละนะฝากเอา
เอาให้ลงนี่เจ้าอ่ะ
อันใดเด้
เดี๋ยว
ให้ฝากตัวเนา
เออ
2,000แล้วของ
เบิ่ง
ให้ฝากไว้
เนี่ยเจ๊เดียวเนี่ย
มาทุก
เบิ่งได้ก็ได้เห็น
2,000 กว่าแล้ว
ชมพู่อยู่นี่
2,200 2,270
โอ้ย
กระถินใด 800กระถินใดพันหนึ่ง
ดังนี้
กันดี
โอ้ย
เฮ้ยมาหอดถิวอะไร
ไม่มาเก่าวะ
ไอ้ก็ไอ้
เฮ้ย
เอาอีก
2,000
เออเอ๊ะบ่า
ไปแล้วล่ะ
เตรียมโมมีเลย
บ่ไปยังไงแลนไปตรวจ
ไป
ของเก็บเลยนะกันเอาเงินมึงจะเฮ็ดว่าจะได้
เก็บเงินเก็บ
ปล่อยมัวเนาะ
เก็บเงิน
ไม่เป็นไรเรารู้กัน
มาอยู่ เก็บเงิน
ไอ้ปล่อยมาเก็บเนาะ ไปจริงจังแค่ไม่ไหวหรอก
เฮ้ยยังรู้พ่อของคนลูกอ่ะ
เกือบแล้ว
เป็นนี่ละปอ
สนุกมาหนึ่งห้าเลยแล้วเนี่ย
เราไม่ได้คิดอะไรครับเราเล่นแบบนี้ก็
จริงจังแค่นี้เดียวไป
ป้าบอก ฮะ
เอาดีเลย
เอาไว้
ทีเดียวเลย
ไป ลงว่ะ เอาลูกค้าเก็บ ลูกเก็บไหม ลง เอาเก็บ
หายไป เฮ้ยลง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 
ปล่อยค่าเก็บ